สวัสดีครับ อยู่กับผมนายKITARO MAN นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการวาดการ์ตูนในโปรแกรม SAI ด้วยเมาส์หนูหรือเมาส์บ้านๆนั่นเองฮะ ครับหลายคนเกิดความสงสัยแล้วก็คำถามมากมายว่าเรา ไม่มีเมาส์ปากกาแล้วเราจะวาดภาพในคอมพิวเตอร์ได้สวยได้อย่างไร เส้นจะออกมาตรงไหม แล้วก็ เส้นที่วาดเนี่ยจะมีน้ำหนักเท่ากันหรือเปล่าเงี้ย คือมันจะออกมาสวยหรือเปล่าแค่นั้นแหละ วันนี้ผมจะมาวาด โดยใช้เมาส์เนี่ยเมาส์บ้านๆที่เล่นเกมคลิกทำงานเนี่ย ครับแล้ววันนี้ผมก็ไม่ได้มาวาดภาพสดให้ดูฮะ คือผมจะวาดตามแบบที่มันมีอยู่ คือเราจะวาดเราก็ต้องสเก็ตภาพก่อนเนาะ ถึงจะวาดเลยเราไม่ได้เทพที่จะ มาวาดเส้นไปเลยเงี้ย ไม่ได้ <laughs> ต้องร่างก่อน หากใครที่ร่างในกระดาษแล้วอยากมาวาดในคอมก็ได้ฮะ โดยการที่เราไปปริ้นสแกน หรือการที่ถ่ายรูปแล้วก็เอาเข้าคอมแล้วก็ลงโปรแกรม สามารถทำได้เหมือนกันฮะ ครับแล้วเราก็มาเปิดไฟล์ภาพเลยดีกว่า ภาพที่เราจะวาดเป็นภาพง่ายๆก่อนนะครับเป็นเบสิก เพื่อสอนให้ทุกคนเข้าใจในการวาดด้วยเมาส์ธรรมดา ก่อนอื่นเราจะทดสอบก่อนนะครับว่าเมาส์ธรรมดากับเมาส์ปากกาเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงแต่ผมจะปิดตาออกไปก่อน ครับ ตอนนี้ผมในมือผมเนี่ยจับเมาส์ธรรมดาอยู่นะฮะ แต่ผมจะวาดให้ดูว่าเมาส์ธรรมดาเนี่ย มันแตกต่างยังไง นี่คือเส้นจากเมาส์ธรรมดา เห็นไหมครับว่าเส้นมันจะน้ำหนักเดียวกันหมด เนี่ยเส้นมันจะน้ำหนักเดียวกันหมด วาดยังไงยังไงก็น้ำหนักเดียวกันหมด มันตรงเพราะว่า เราบังคับมือตรง อีกอย่างถ้ามันตรงไม่ตรงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเมาส์ที่เราใช้ด้วยฮะ แต่เรามาวาดเส้นกลมนะ มันก็จะเป็นลายเส้นน้ำหนักเดียวกันหมด แต่เรามาวาดด้วยเมาส์ปากกากันดีกว่า ตอนนี้ผมจับเมาส์ปากกานะฮะ จะเริ่มวาด เห็นไหมครับลายเส้นแตกต่างกันมากอ่ะ ดูดิ ลายเส้นเมาส์ปากกา เอ๊ะ มันแตกต่างกันอ่ะ มันดูมีน้ำหนัก กว่า เมาส์บ้านๆนะฮะมันอิสระมัน เนี่ยฮะมันมีน้ำหนักมันไม่ใช่เส้นแบบหนักไปเลยเงี้ยทั้งเส้นมันมีแบบเบา แล้วก็มาคงที่คงที่คงที่ปั๊บสะบัดไปแล้วก็เป็นเบาเป็นจางไป มันอยู่ที่เรากดเมาส์ยิ่งกดแรงอ่ะมันจะยิ่งหนา แล้วถ้าเราปล่อยมันก็จะบางฮะนี่คือความสามารถพิเศษของเมาส์ปากกานะฮะมันแตกต่างกันตรงนี้ แต่วันนี้ผมก็จะมาสอน การวาดด้วยเมาส์ธรรมดา เฮ้ยเมาส์ปากกาก็วาดสวยแล้วทำไมต้องดันทุลังให้เรามาวาดเมาส์ปากกาเอ้ยเมาส์ธรรมดาวะ ก็เพราะว่า เมาส์ปากกานี่คือมันต้องลงทุนในการซื้อสูงฮะสำหรับคนที่ ยังไงล่ะ วาดมานานแล้ววาดด้วยเมาส์มานานแล้วอยากเปลี่ยนมาใช้เมาส์ปากกาก็ สามารถทำได้แต่สำหรับคนที่สนใจใหม่ๆอยากจะวาดเลยเงี้ยแต่ไม่มีงบที่จะไปซื้อเมาส์ปากกา เราก็ใช้เมาส์ธรรมดาไปก่อนเดี๋ยวผมจะมาลองวาดให้ดูนะฮะ ก่อนอื่นผมก็ลบภาพนี้เอาไปก่อนเลย ครับเราก็มาเปิดตาก่อน ก่อนอื่นถ้าเราจะวาดสเก็ตภาพนะสมมติอันนี้คือภาพสเก็ตนะฮะผมสเก็ตไว้ มันชัดไป เราก็มาปรับให้มันบางโดยมาปรับที่ตรงนี้นะฮะ มันจะบางเหมือน Photoshop อะครับ ปรับภาพก็จะบางเราก็จะเห็นการวาดทับของเราชัดขึ้น แล้วก็มาสร้าง layer ใหม่ อันนี้คือ background นะฮะ จำเอาไว้ถ้าเราวาด เนี่ยเราสร้าง layer ทับๆกันเงี้ย ถ้าเราวาดตรงนี้ มันก็จะทับภาพอันนี้ มันก็เหมือนหลักการการใช้ Photoshop การใช้โปรแกรมทั่วไปฮะ อยู่ข้างล่างคือจะโดนทับโอเค เราก็ลบออกไปก่อนเราไม่ได้ใช้ แล้วเราก็ไม่ได้ใช้ layer แบบนี้ด้วย layer กระดาษเปล่าเราใช้อันนี้ครับที่มีปลายปากกา เพราะว่ามันจะมีเครื่องมือในการที่จะวาดด้วยเมาส์ให้มันสวยสุดยอด เราจะมาใช้เราไม่ใช้เครื่องมือ paint นะฮะ paint ก็ ไม่ต่างกับการที่เราใช้ดินสอธรรมดาเราจะใช้เครื่องมือนี้ curve ให้มันเป็นโค้งโค้งอ่ะ ให้มันเป็นเส้นโค้งอ่ะมันจะเส้นแบบ ใช้ง่ายเหมาะกับการที่เราใช้เมาส์ เดี๋ยวผมจะมาวาดให้ดูฮะ วิธีง่ายๆนะฮะ เนี่ยวาดตามรอยเลย แล้วก็ปะจุดปั๊บแล้วก็ดึงยาวเลยครับ ดึงเมาส์ยาวเลยครับแล้วก็หากมันเป็นเส้นโค้งนี้ใช่ไหมครับแล้วก็จุดไว้ก่อนปั๊บแล้วก็ดึงมาเส้นตรงนี้เห็นไหมครับ เส้นมันก็จะโค้งเองได้ เดี๋ยวผมจะลองวาดในพื้นที่เปล่าดูฮะปั๊บแล้วผมก็มาจุดตรงนี้นะ ปุ๊บถ้าเกิดว่าผมโค้งเนี่ยมันจะโค้งได้อะแล้วก็จุดแล้วก็โค้ง โค้งมันเส้นมันโค้งได้ฮะ เป็นอิสระ ประมาณนี้ เอากลับก่อน เราก็จะมาเริ่มวาดโดยการจุดตรงนี้ปั๊บ แล้วก็ลากยาวครับท่าน จุดปั๊บ แล้วก็ลากมาที่จุดนี้ ครับข้อเสียของการใช้เส้นไอ้โค้งเนี่ย คือเวลาเราลากมาตรงนี้ใช่ไหมครับแม่งเส้นจะบานนะฮะเส้นมันจะเริ่มบานน่ะเนี่ย เริ่มบาน เราก็ต้องมาจุดตรงนี้ฮะ หนึ่งครั้งปักแล้วก็ลาก เห็นไหมครับเส้นมันจะไม่บาน ลากจุดปั๊บถ้าเราลากมานี่บานครับบานแน่ๆ เราก็ต้องมาจุดตรงนี้ก่อนสักจุดหนึ่งปุ๊บแล้วก็ลากเลย ตามสบายครับอันนี้ แล้วก็ลากตามเส้น ก็ เหมือนกันครับถ้าเรามาจุดตรงนี้บานแน่ๆ เพราะมันเป็นเส้นโค้งฮะเวลาเรายืดมันจะบานฮะ เราก็จะมาจุดตรงนี้ครั้งหนึ่งแป๊บ แล้วก็เดินตามเส้นเลยครับ หากเราเลิกจุดให้เราคลิก ซ้าย2ครั้งนะฮะหรือคลิกขวา เราคลิกซ้ายในการจุดใช่ไหมจุดคลิกซ้าย จุด แล้วก็มาจุดตรงนี้ครั้งหนึ่ง เราจะคลิกซ้าย2ครั้งก็ได้ หรือคลิกขวาไปเลยเส้นก็จะขาด เราก็จะได้เส้นมา แล้วก็วาดนี้ไปเรื่อยๆครับ ตาม ภาพที่เราสเก็ตไว้ หรือเราจะวาดตามแบบก็ได้ แล้วก็วาดอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะ ใจเย็นๆครับ ครับเห็นไหมครับ มันก็จะได้เส้นเหมือนกัน นะ หากเรา วาดไม่ตรงเส้นไม่ตรงเราสามารถกด Ctrl Z เพื่อกลับไปเริ่มต้นการทำงานเมื่อกี้ใหม่ได้นะฮะ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะไม่สวยยังไง ครับแล้วตอนนี้เราก็ได้ดาบนะฮะเห็นไหมครับมันง่ายนิดเดียวครับ ไม่ยากเลยนะ เนี่ยเราก็เก็บรายละเอียดไป เรื่อยๆ เนี่ยเส้นส่วนเส้นอันเนี้ยเราอยากให้มันเล็ก มันเป็นเส้นเล็กใช่ไหมแล้วก็ กด ลดเนี่ยลดขนาดปลายปากกา เอามาวาดเส้นเล็กๆวาดเหมือนเดิมนะครับ เป็นรอยแตกของดาบนะ แล้วก็ ใช้ ขนาดเท่าเดิม ครับเดี๋ยวผมจะวาดไปเรื่อยๆฮะแล้วผมจะรีภาพ ไปถึงตอนที่ภาพมันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ แล้วตอนนี้เราก็ร่างแบบที่เรามีเสร็จแล้วนะฮะเราจะมาปิดตาก่อน เราก็จะเห็นว่าเส้นมันเป็นเส้นไม่มีน้ำหนักนะฮะเป็นเส้นที่เป็นน้ำหนักเดียวกันหมดเลย ไม่มีชีวิตชีวาฮะเป็นเส้น หนาไปเลยเราจะมาทำให้เส้นดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะฮะโดยการใช้เครื่องมือ อะไรว่าเมาส์ปากกาแล้วก็เป็นเมาส์แล้วก็มีลูกศรชี้ลงฮะ โดยการที่เราจะสามารถ จิ้มที่จุดเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยจุดพวกนี้ สามารถปรับให้เป็นหนาหรือบางได้ฮะเดี๋ยวผมจะจิ้มดูจิ้มปั๊บเราจะเห็นเปอร์เซ็นต์ฮะ100 ต่อ 100ฮะ 100% ต่อ 100% ฮะแล้วก็ เราลองดึงลงฮะถ้าเราดึงลงเปอร์เซ็นต์จะลดลงใช่ไหมฮะ เห็นไหมสังเกตเส้นครับเส้นจะเริ่ม แหลม หากเรา ดึงขึ้น เส้นจะหนาขึ้นนะฮะเห็นไหม เราก็จะมาปรับ ตามความชอบของแต่ละคนเลยครับว่า จะให้เส้นตรงไหนหนาบางแหลมหรือยังไงให้มันดูมีมิติ ของภาพมากขึ้นนะฮะ ดูไม่เป็นแบบว่า ภาพที่น่าเบื่อฮะ เราก็มาลองปรับดู ให้ภาพนี้ดูมีชีวิตชีวา แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆนะฮะ ใจเย็นๆครับอย่าใจร้อน แล้วก็จินตนาการเอาฮะว่า ตรงนี้มันสมควรที่จะหนาหรือบางหรือจะยังไง แล้วก็ปรับ ฮะมันจะเริ่มแบบ ดูมี ชีวิตชีวาขึ้นครับ เส้นมันจะไม่แข็ง ครับผมก็จะรี ไปถึงตอนที่ผมปรับเสร็จแล้วฮะ ว่ามันจะออกมาเป็นหน้าตายังไงฮะ ครับหลังจากที่เราปรับเสร็จแล้วฮะเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่า ภาพการ์ตูนที่เราวาดเนี่ยดูมีชีวิตชีวามากขึ้น มากกว่าที่เราใช้ เส้นที่มันเป็นน้ำหนักเดียวกันหมดนะฮะ ครับแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ ในการวาดการ์ตูนในโปรแกรม SAI ด้วยเมาส์ธรรมดาฮะคลิปหน้าผมจะสอน การลงสีพื้นแล้วก็ลงสีเงาของการ์ตูนไอ้เจ้าตัวการ์ตูนตัวนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะครับหากชอบก็สามารถแชร์หรือกดไลค์แล้วก็ติดตามคลิปอื่นๆได้นะฮะหากใครมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถโพสต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับมีเทคนิค อะไรดีๆ สามารถมาแชร์ความรู้กันได้ครับผมก็ เพิ่งเป็นมือใหม่ในวาด รูปในคอมพิวเตอร์เหมือนกันฮะก็งูประกับงูงูปลาปลาไปนะ ก็ ฝากผลงานของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
Shooting stars. Didn't even get to cross.